สวัสดีค่ะ วันนี้น้องปลาจะพามาทำวิธีการลบลายน้ำนะคะ ใน TikTok เพื่อเราจะเอาไปลงในเรียวนะคะ อันดับแรกก็เข้า TikTok แล้วก็เข้าหน้า โปรไฟล์ของเรานะคะ เพื่อจะคัดลอกลิงก์นะคะ เพื่อไปทำการ
คนแก่ เคี้ยวไม่ยาก
ลบลายน้ำนะคะ
แต่ส่วนมาก
อันนี้เราก็กดจุด3 จุดแล้วก็คัดลอกลิงก์นะคะ
จะติดคอ
มันก็จะขึ้น
คนแก่
คัดลอกเรียบร้อยนะคะเมื่อคัดลอกเรียบร้อยแล้ว
เคี้ยวไม่ยาก
เราก็ออกจากหน้าจอนะคะ TikTok นะคะ แล้วก็ไปเข้า Google แล้วก็ให้เราพิมพ์คำว่า Snake Tick นะคะ ให้พิมพ์คำว่า Snake Tick มันก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้มานะคะ แล้วก็เราก็ วางลิงก์นะคะ วางลิงก์ที่เราคัดลอกจาก TikTok ลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็ กดดาวน์โหลดได้เลยนะคะ เมื่อเราวางลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลิงก์ที่เราคัดลอกมาจาก TikTok นะคะ เราก็สามารถเอามาวางได้เลยนะคะ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดนะคะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะขึ้น แบบนี้นะคะ จะเป็นโฆษณาอะไรเราก็กดออกไปได้เลยนะคะ กดโฆษณาออกไปได้เลย กากบาทออกไปได้เลย แล้วเราก็กดดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็ เป็นเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็สามารถเปิดไฟล์ได้นะคะ เราจะเอาไฟล์เปิดเข้าไป ส่งให้เพื่อนหรือว่าบันทึกได้ อันนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ